ขานเสียงสำเนียงโคราชบ้านเอง ต้นกล้าวัฒนธรรมท้องถิ่นบ้านฉัน เพลงโคราช สวัสดีครับ สร้างสรรค์ไทยวันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวเมืองนครราชสีมา หรือโคราช ประตูสู่แดนดินถิ่นอีสาน ที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทย อีกทั้งวัฒนธรรมที่หลากหลาย หลายหลากกลุ่มชาติพันธุ์นั่นเองครับ
เดินทางกลางทุ่งยังมีฝูงโคโรมขอเชิญท่านมาชม ดอกนาพี่น้องเออ
อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีที่ตั้งเด่นเป็นสง่าใจกลางเมืองนครราชสีมา คู่ประตูชุมพลที่ชนชาวโคราชกราบไหว้สักการะ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้เราไม่พลาดที่จะมากราบไหว้ขอพรคุณย่าโมครับ
แผ่นดินถิ่นฐานลูกหลานยาโม มีเพลงโคราชโอโอ ดอกนางามเอ่ยเป็น
วัฒนธรรมท้องถิ่นด้านภาษา การร้องเพลงโต้ตอบกันที่พัฒนามาเป็นการแสดงพื้นบ้าน เพลงโคราช มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในการร้องรำเป็นภาษาโคราช ใช้แสดงในงานมหรสพต่างๆ ปัจจุบันค่านิยมของผู้ฟังเพลงโคราชเปลี่ยนแปลงไปมาก ทั้งด้านเนื้อหา รูปแบบการแสดง และความนิยมของคนโคราชเอง แต่เยาวชนถิ่นโนนสูง ต้นกล้าวัฒนธรรมท้องถิ่น ศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ยังคงอนุรักษ์สืบสานศิลปะการแสดงด้วยเยาวชนต้นกล้าวัฒนธรรม
โอ โอ เอ เอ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  เอเอ เป็นเมืองหญิงกล้า นาพิรมขอเชิญท่านมาชม ดอกนางามเอ่ยมาเชยอยากชมวังปรางปราสาทเมืองโคราชก็มาเลยมีวิระสตรีดีดีเด่นไม่ว่ามาเย็นหรือมาเช้าโอ เมืองปักผ้าไหมลายทั้งไหมลายไหมเรื่องมากราบแม่สีเมืองฟังเพลงโคราชกันไม่เรา ลาดกันไม่เราไม่เหนื่อยไม่ลาคนเมืองราชสีมาผู้ ดไม่ ลืม จะขับรถเข้ามาวนหรือจะบนเอาเพลงมาว่าคนต่างบ้านผ่านมาเขายังแวะเข้ามาไหว้ ด้วยความเก่งของอิงกาเขากาบูชากันหลายท่านท้าวสุรนายมีบุญคุณต่อเราอย่าพากัน อึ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  อึลืม อึ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเพลงโคราชของคนโคราชที่ถูกถ่ายทอดโดยต้นกล้าวัฒนธรรมเยาวชนถิ่นโนนสูงที่คุณครูพาฝึกฝนจนเก่งกล้าอย่างชาญฉลาดพร้อมที่จะเติบโตขึ้นสู่สังคมต่อไป มาร่วมกันอนุรักษ์เพลงโคราชวัฒนธรรมท้องถิ่นไทยให้คงอยู่คู่เมืองของพวกเราสร้างสรรค์ไทยวันนี้สวัสดีครับ